สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่านายแพทย์วรงค์อัด ทวีสอดส่อง เล่นแร่แปรธาตุกฎหมายอุ้มนักโทษเด็ดขาดชาย ชั้น 14 เนื้อหาใจความมีดังต่อไปนี้นะครับ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดีได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้นะครับขึ้นเครื่องหมายแฮชแท็กและตามด้วย ไม่เห็นด้วยกับคำตอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายแพทย์วรงค์บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมได้ฟังคำแถลงเรื่องนักโทษเด็ดขาดชายของ พันตำรวจเอก ทวี สอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในการประชุมสภาเรื่องงบประมาณ ผมมีแง่มุมที่ผมไม่เห็นด้วยนะครับ ประการที่1ครับ ทวีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วพยายามอ้าง ว่าพรบกรมราชทัณฑ์ออกมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 กฎกระทรวงก็ออกมาก่อนคือออกในปี 2563 ฉะนั้นการที่เราออกระเบียบกรมราชทัณฑ์ใหม่ไม่เกี่ยวกับนายกเศรษฐาเลย ทวีพูดอย่างนี้แหละครับ มันมีสิ่งที่ผมต้องถามกลับคือการที่ท่านปล่อยให้กรมราชทัณฑ์ออกระเบียบแล้วมีอำนาจเหนือคำพิพากษาโดยอ้างอิงกฎกระทรวงและพรบราชทัณฑ์เนี่ย สามารถจะเปลี่ยนคำพิพากษาจากจำคุกให้ไปอยู่ที่บ้านได้ท่านคิดว่านี่คือหลักนิติธรรมตามรัฐธรรมนูญเหรอครับ หรือว่าพวกท่านเนี่ยกำลังเล่นแร่แปรธาตุกฎหมายกันอยู่หรือยังไง ประการที่2ครับ แม้ว่าทวีจะมองว่านายทักษิณเนี่ยเป็นนักสร้างสันติภาพโดยอ้างว่าก่อนหน้านี้เนี่ย นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณคนนี้จะมองว่าไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจและอยากจะให้บ้านเมืองมีสันติภาพ แต่สิ่งหนึ่งทวีต้องไม่ลืมนะครับว่าทักษิณคือนักการเมืองโกง ถูกศาลตัดสินจำคุกในหลายๆคดีด้วยกันแล้วที่สำคัญในราชกิจจาที่มีการพระราชทานอภัยลดโทษเนี่ยทักษิณมีความเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับผิดในการกระทำ มีความสำนึกในความผิดจึงขอรับโทษตามคำพิพากษา ฉะนั้นเนี่ยเขาเป็นนักโทษคดีโกงนะครับ ไม่ใช่นักโทษหรือว่าคนที่ชอบสร้างสันติภาพเลยไม่ใช่เลย ประการที่3ครับ ทวีในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ทวีบอกว่าที่มีหลายคนสงสัยว่าทักษิณป่วยจริงหรือไม่ แพทย์ยืนยันว่าป่วยจริงไม่ได้มีแค่การตรวจสอบแค่สมาชิกในสภาเท่านั้นแต่มีการตรวจสอบจากองค์กรตามรัฐธรรมนูญอีก ประเด็นนี้เนี่ยผมเห็นอย่างนี้นะครับ คือปัญหาของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยไม่ใช่แค่การอ้างว่าป่วยจริง แต่ต้องยืนยันว่าป่วยหนักด้วยนะครับ ป่วยหนักจนกระทั่งโรงพยาบาลของราชทัณฑ์เนี่ยรักษาไม่ได้ แล้วก็มีน้ำหนักทางการแพทย์ว่าต้องไปรักษาต่อเนื่อง เรียกว่าอาการปางตายอย่างนั้นแหละครับ ในเมื่อในวันนี้ประชาชนไม่เชื่อถือในคำพูดของพวกท่าน เพราะว่าสิ่งที่ชี้แจงมาตลอด 4 เดือนมานี้เนี่ยมันขัดกับความรู้สึกของประชาชน อย่ามองว่าประชาชนไม่รู้ อย่ามองว่าประชาชนโง่นะครับ พวกท่านต้องแถลงแล้วก็เอาหลักฐานเช่นใบรับรองความเห็นแพทย์ หรือไม่ก็หลักฐานที่ประชาชนก็สนใจ เอาออกมาสิครับ แค่นี้ก็จบครับ อย่าลืมนะครับว่าประเทศนี้เป็นของประชาชน เงินที่ใช้ก็เป็นของประชาชนเช่นเดียวกันนะครับ